สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม Channel Patternman อีกเช่นเคย และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงอาชีพ Buccaneer หรือว่า Viper นั่นเองนะครับผม อาชีพ Viper นะครับเป็นกลุ่มนักผจญภัย Explorer นะครับผม โดยเริ่มต้นเนี่ยตอนที่เราสร้างตัวละครก็มาที่ตัวหน้าตาของกลุ่ม Explorer ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลเวล10 นะครับชูก้าก็จะถามเรานะครับว่าอยากจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ ก็ให้เลือกเป็นอาชีพ Pirate นะครับ เราก็จะถูกส่งมาที่เรือ Nautilus นะครับ ที่จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะถูกมาส่งให้ถึงห้องของเครินนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นอาชีพ Pirate ได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพหลังจากที่เลเวล10 นะครับ ตัวของอาชีพ Pirate เนี่ยจะมีให้เลือก Auto Assign อยู่ 2 Status นะครับ โดย Viper หรือว่า Buccaneer เนี่ยจะเป็นสาย Strength นะครับผม เวลาที่เราอัพ Status ตอน Level 10 ถึง 30 เนี่ยให้เราเลือกคำว่า Strength นะครับ STR นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เรา Level 30 นะครับ มันจะมีให้เลือก 2 สายนะครับ นั่นก็คือ Infighter กับ Gunslinger ให้เราเลือกเป็น Infighter นะครับ เพื่อที่จะเป็น Viper นั่นเองนะครับ มาดูกันในเรื่องของ Mobility อาชีพนะครับผม ตัวของ Viper เนี่ยจะมี Pirate Leap นะครับ ซึ่งจะเป็นการกระโดดครั้งที่ 2 เพื่อพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผม และเมื่อเราเปลี่ยน Job 2 นะครับ ก็จะมีสกิล Vortex Jump นะครับ หรือก็คือ Up Jump นั่นเองนะครับ โดยวิธีการกดใช้ก็คือกดลูกศรขึ้นค้างไว้ แล้วกดปุ่มกระโดดแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมสกิลชื่อว่า Dash นะครับ สกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ โดยการกดปุ่มเดินหน้า 2 ครั้งนะครับ ซ้าย 2 ครั้งขวา 2 ครั้งนะครับผมก็จะเป็นการพุ่งแบบเมื่อกี้เลย แล้วระยะของมันเนี่ยตอนที่เป็น job 2เนี่ยมันก็จะไกลขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมรู้เกี่ยวกับความสามารถจริงๆของสกิลนี้เนี่ยมันก็คือเทคนิคชื่อว่า Super Dash Jump นะครับผม Super Dash Jump เนี่ยคือการที่เรากดตัวของสกิล Advanced Dash นะครับ ออกไปก่อน แล้วมันจะมีจังหวะที่ Advanced Dash เนี่ย มันทำให้เราพุ่งตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับ จังหวะที่มันกำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดของมันเนี่ย จังหวะที่เป็นความเร็วสูงสุดในช่วงเสี้ยววินาทีเริ่มต้นของสกิลนี้นะครับ มันจะมีความเร็วทำให้การกดปุ่มกระโดดของเราเนี่ยสามารถ ส่งแรงถีบนะครับ ทำให้ตัวละครของเราเนี่ย พุ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็วที่เป็นความเร็วเดียวกันกับความเร็วที่กด Advanced Dash ด้วยความเร็วสูงสุดของมันในจุดเริ่มต้นนั้นนะครับผม ทีนี้มาดูการตั้งค่าเพื่อทำให้เกิดความเป็นไปได้ เกี่ยวกับการใช้เทคนิคนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องมาดูที่ ความสามารถของฮาร์ดแวร์เราด้วยนะครับ อย่างเช่นในตัวของ Keyboard Property เนี่ย ก็มันจะมีตัวของ Repeat Delay กับ Cursor Blink Rate นะครับ ไอ้เจ้า2ตัวเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับตัวที่คอยสร้างระยะห่างช่วงของการตอบสนองของคีย์บอร์ดในตอนที่เรากดปุ่ม ให้มันสั้นแล้วก็น้อยลงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าปุ่มภายในเกมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณผู้ชมเลย ของผมก็จะตั้ง Advanced Dash ไปที่ตัว A นะครับ ส่วน Space Bar ก็จะเป็นตามปกตินะครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณผู้ชมเองนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูกันแบบช้าๆกันนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนที่ผมกด Advanced Dash เนี่ย ผมจะกดก่อนที่ผมจะกด Space Bar เนี่ย แค่เสี้ยววินาทีเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ หมายถึงว่า อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดความเร็วของมันเนี่ยได้ในจังหวะที่ Advanced Dash มัน กำลังเร่งด้วยความเร็วออกไปเนี่ย ความเร็วของการพุ่งของ Advanced Dash ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับผมว่าความเร็วประมาณนี้นะครับ คือมันเร็วมากๆนะครับ กด เรียกว่าแทบจะพร้อมกันเลยนะครับ แทบจะพร้อมกันเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้องกด Advanced Dash ก่อนแน่นอนนะครับ กดก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยกด กระโดดนะครับ Space Bar ตามอีกทีหนึ่ง ในจังหวะที่แทบจะใกล้กันนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง และเทคนิคนี้เนี่ยไม่ใช่บั๊กนะครับ เป็นเทคนิคที่ตัวเกมเนี่ยตั้งใจให้มีนะครับ ต่อไปนะครับสกิล Sea Serpent นะครับสกิลนี้เป็น buff เปิดปิดนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ถาวรนะครับ ตอนที่เราใช้งานเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม ท่าโจมตีพิเศษขึ้นมาในระหว่างที่เราโจมตีด้วย skill โจมตีนะครับ โดยตั้งแต่ job 2 จนถึง job 4 ของ skill เคลียร์มอนชื่อ Hook Bomber นะครับ ตอนที่เรากดใช้งานเนี่ย Sea Serpent นะครับ จะทำการต่อยออกมาแล้วมีมังกรยืดออกไปนะครับ แบบนี้นะครับผม แต่พอเป็น job 4 ที่เป็น skill Octo Punch นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill เคลียร์บอสนะครับ ตอนต่อยออกไปเนี่ย ตัว Sea Serpent ก็จะมีมังกรออกมางับแบบนี้นะครับผม ทีนี้เจ้ามังกรงับ Sea Serpent Enrage อันนี้เนี่ย มันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี mark ขึ้นที่หัวของมอนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามี mark ขึ้นเนี่ย เวลาที่เราใช้ skill อะไรก็แล้วแต่ของอาชีพ Viper เท่านั้นนะครับ จะมี Final Damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี combo นะครับ ชื่อว่า Serpent Stone นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะมี combo ซึ่งจะเป็น skill ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้กับ skill ของ Sea Serpent นะครับ นั่นก็คือ Octo Punch กับ Hook Bomber นะครับ สมมติว่าทุกครั้งที่ผมใช้ Octo Punch หรือว่า Hook Bomber ออกไปนะครับ มันก็จะมี buff เป็นบอกจำนวนอยู่มุมบนขวานะครับผม โดยเจ้า stack ที่เราเก็บได้เนี่ยก็จะต้องเก็บให้ครบ 5 นะครับ เมื่อเราเก็บได้ครบ 5 เนี่ย มันก็จะมีท่าพิเศษขึ้นมาแยกกันอีกทีระหว่าง Octo Punch กับตัวของ Hook Bomber นะครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้งานเนี่ย มันจะมีการใช้งานอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือแบบ auto กับแบบกด manual นะครับผม โดยการที่เราจะให้มันเป็นแบบ auto เนี่ย เราต้องมากดคลิกขวาที่ตัวของ skill นะครับ เพื่อให้มันมีตัว A ขึ้นอยู่ด้านล่างขวาของไอคอน skill นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดแบบไม่มี auto เนี่ยแบบนี้นะครับ แบบไม่มีตัว A นะครับ ถ้าไม่มีตัว A เนี่ย ก็คือมันจะต้องกดเองนะครับผม แล้วพอเรากด skill ถัดไปที่เป็น skill โจมตีนะครับ ก็จะทำงานในตัวของ Serpent Stone นะครับ ชื่อว่า skill Serpent Assault นะครับ Serpent Assault เนี่ยก็เป็น skill ที่จะทำงานจากพวก skill ตั้งแต่ job 2จนถึง job 4นะครับ โดยเวลาที่เราต่อยออกมานะครับ หลังจากที่ครบ 5 stack แล้วถ้าเกิดเป็น auto เนี่ยก็จะเป็นมังกรน้ำขึ้นมาแบบที่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ manual นะครับ มันก็จะเหมือนเป็นการใส่ buff เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถหาจุดที่เราจะปล่อย skill ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเราต่อยด้วย skill Octopunch นะครับ ก็จะเป็น Serpent Assault Enrage นะครับ ออกมาเป็นหัวมังกรแบบนี้เลย มันก็จะทำ damage รอบๆบริเวณของหัวมังกรนี้ตลอดช่วงจนกว่าจะหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับสกิล forward dash นะครับผม Corkscrew Blow นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Advanced Dash นะครับ แต่ก็คือเป็น forward dash แบบนิ่งๆนะครับผม โดยเจ้าสกิลนี้ก็จะมี damage 2 hit นะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็มันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเกิดเราต่อยด้วย forward dash ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราต่อยด้วย Octo Punch ตามตอนที่เรากดเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ย มันจะเหมือนกับ teleport เข้าไปประชิดตัวที่ศัตรูทันทีได้เลยนะครับ แบบนี้ กับอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมใช้สกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วผมกด forward dash ในจังหวะที่กำลังใช้สกิลเนี่ย ตัวของ forward dash จะติด cooldown นะครับ 4 วินาที ต่อไปนะครับสกิล Speed Infusion นะครับผมสกิลนี้ก็เป็นไฮไลท์ประจำอาชีพเลยนะครับ เพราะว่าสกิลนี้มันจะเพิ่ม Attack Speed นะครับ2 level ให้กับทั้งเราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ทุกคนเลยนะครับผม ต่อไปนะครับสกิล Time Leap นะครับผมสกิลนี้ก็จะเป็นการ Reset Cooldown นะครับให้กับตัวเรา แล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่ว่าการ Reset Cooldown เนี่ยมันจะไม่มีผลทับซ้อนกันกับสกิลอื่นๆนะครับ โดยถ้าเกิดว่าทำงานด้วยสกิลนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือจะต้องรอ cooldown เหมือนกันทุกคนนะครับผม แล้วก็ถ้าผมกด Nautilus Strike นะครับผมแล้วก็กด Time Leap เนี่ยก็จะ Reset Cooldown สกิลใช้ได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับผม อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คืออาจจะมี link skill อย่างของ Angelic Buster นะครับที่ให้ damage เรา 45%มี cooldown 1นาทีครึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถ reset cooldown สกิลนี้ออกไปได้นะครับผม แต่ว่าบางสกิลตั้งแต่ Hyper Skill จนถึงคลาส5เนี่ย บางสกิลอาจจะ reset cooldown ไม่ได้นะครับ แต่ที่ reset cooldown ไม่ได้แน่ๆ ก็คือคลาส5นะครับผม แต่ถ้าเป็น Hyper Skill เนี่ยก็ต้องมาดูเงื่อนไขของบางสกิลด้วยนะครับว่าสกิลไหน reset ได้สกิลไหน reset ไม่ได้นะครับ อาจจะมีบ้างอาจจะไม่มีบ้างนะครับผม ก็ให้กดใช้งานตอนที่เรากดสกิลมี cooldown ทั้งหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อย reset cooldown ทิ้งนะครับผม ต่อไปก็เป็น Nautilus Strike นะครับ ก็เป็นการเรียกเรือ Nautilus มายิงนะครับแบบนี้ แต่ว่ามันมีความสามารถแฝงอีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตอนที่เราต่อยด้วยสกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับของอาชีพ จะเห็นว่ามันจะมีเลข 2 แถวนะครับเด้งขึ้นมาด้านหน้า อันนี้จะเป็นเลข Final Attack ของ Nautilus Strike นะครับผม ต่อไปนะครับผมสกิล Defense Form นะครับเป็นหนึ่งในสกิลไฮไลท์ของอาชีพนี้เลย ทุกครั้งที่เราใช้สกิลประเภทมังกรน้ำนะครับ ออกไปโจมตี ไม่ว่าจะเป็นสกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ สกิลนี้เนี่ยก็จะทำงานขึ้นมาเป็น barrier นะครับ ป้องกันลด damage HP เปอร์เซ็นต์ลง 25%นะครับ โดยระยะเวลาของโล่เนี่ยจะอยู่ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็มี cooldown ของมัน 4 วินาที หมายความว่าถ้าเกิดเราไม่โจมตีก่อนสกิลนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ อย่างเช่นเลเซอร์ของโลตัสเนี่ยลด HP 100% นะครับ แต่พอมีสกิลนี้เนี่ยก็คือชนได้เลยนะครับ ไม่ตาย ต่อไปนะครับสกิล Stimulate นะครับผมสกิลนี้ก็จะเป็นการลด cooldown ให้กับสกิลพวก Sea Serpent Serpent Enrage นะครับผม โดยมันจะลด cooldown ให้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นให้อีก 20%นะครับ เป็นระยะเวลา 90 วินะครับผม ต่อไปนะครับผมสกิล Serpent Spirit นะครับ สกิลนี้ก็จะทำงานคู่กันกับ Sea Serpent Enrage นะครับผม มันจะมี debuff ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับไอ้เจ้า debuff ตัวนั้นเนี่ย ที่เพิ่ม Final Damage นะครับ ก็จะมีผลกับตัวสกิลนี้ นั่นก็คือทุกครั้งที่เราตีโดนศัตรูที่ติด mark นะครับของ Sea Serpent Enrage เนี่ย มันก็จะมี buff ขึ้นมานะครับทำให้ Critical Damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 5%นะครับ แล้วก็เจ้าตัวของสกิลนี้เนี่ยก็จะบอก stack ให้เรารู้ที่มุมบนขวาจอด้วยนะครับ สูงสุดก็คือ 3 stack นะครับ ก็จะได้ crit damage บวก 15%เลยนั่นเองนะครับผม สกิลต่อไปนะครับ Roll of the Dice นะครับผม สกิลนี้ก็จะเป็นการกดทอยลูกเต๋าขึ้นมานะครับ มันจะสุ่ม status ขึ้นมา แต่ละเลขเนี่ยก็จะมี status ต่างกันนะครับผม ถัดไปคือสกิล Double Down นะครับ จะเป็นการทำให้ทอยลูกเต๋าได้ 2 ลูกนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สงสัยนะครับว่าแต่ละเลขมีความสามารถอะไรบ้าง แต่ละเลขนะครับก็เขาจะหาหลักๆเลยก็คือ 5 กับ 6 นะครับ ที่ผม mark เขียวเอาไว้นะครับ เพราะว่ามีประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ที่เหลือแบ่งไปตามสถานการณ์นะครับ แต่มันจะมีสกิลหนึ่งที่เราสามารถกำหนดเลขฟรีๆได้เลขหนึ่งนั่นก็คือสกิล Roll Dice นะครับผม สกิลนี้ก็จะทำให้เราเลือกลูกเต๋าเลขอะไรก็ได้นะครับ 1 เลข โดยมันจะเป็นลูกเต๋าอันที่ 3 นะครับ ให้เราเลือกได้ฟรีๆเลย แล้วก็โอกาสออก 100%นะครับผม กด numpad 1-7 หรือว่าเลขคีย์บอร์ดด้านบน 1-7 ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับสกิล Serpent Screw นะครับ สกิลนี้เนี่ยมันจะมีการโจมตีอยู่ 100 ครั้งนะครับ เป็นตัวสะสมของมังกรรอบตัวเรา คือมันจะนับ 1 ครั้งนะครับ เมื่อโจมตีบอสครบ 3 ครั้ง แต่ถ้าเป็น monster ปกติเนี่ย มันจะลดระยะเวลา cooldown 10 วินาทีทุกครั้งที่เรากำจัด monster ปกติได้ครบ 40 ตัวนะครับ เมื่อสกิลสิ้นสุดระยะเวลา ถ้าสมมุติว่ามันครบ100 ครั้งด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจู่ๆมันหายไปเนี่ย มันจะลด cooldown 6 วินาทีในจำนวนครั้งที่เหลือนะครับผม แต่เอาจริงนะคุณผู้ชม <laughs> สกิลนี้เนี่ย มันก็เปิดปิดตัวของมันเองได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม ก็คือไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ก็ได้ <laughs> เราก็แค่ถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วก็กดเรียกใช้ซ้ำขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น monster ที่ถึกมากๆนะครับแล้วไม่สามารถ สังหารได้ภายในฮิตเดียว ก็อาจจะทำให้ skill นี้เนี่ยติด cooldown นะครับ มันก็จะเป็นมังกรน้ำทำ damage ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ skill Furious Charge นะครับผม skill นี้ก็จะคล้ายๆกับ Forward Dash นะครับ แต่ว่ามันไปในได้ทุกทิศเลยนะครับผมเฉียงขึ้นเฉียงลงนะครับ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ แต่มันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเกิดเรากดตอนใช้แบบอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนแค่กดปุ่มของ skill นี้เฉยๆเนี่ย เราจะกัน knockback ได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ skill Lightning Form นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการเคลือบสายฟ้าให้กับตัวเรานะครับ เราจะได้รับ Final Damage 20%นะครับ เป็น buff ติดตัวเลย แต่ก็อยู่ได้ระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดยิ่งอัพขั้น V Matrix สูงเนี่ยยิ่งเพิ่มระยะเวลาของ skill นะครับ โดย skill นี้เนี่ยก็จะทำให้เรา สามารถพุ่งไปด้านหน้านะครับ เหมือนกับอาชีพของ Zero เลย ก็คือกดเดินหน้า 2 ครั้งไปทางทิศทางไหนก็ได้ที่เราอยากจะไปนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับผม แต่หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ย มันจะยังมีความสามารถหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมี stack 3อันนะครับ ถ้าเรากดซ้ำเนี่ยก็จะเป็นปล่อยบอลไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี iframe ด้วยนะครับผม ประมาณวิหนึ่งนะครับ มันมีแบบกดแช่แล้วก็กดแบบปล่อยออกไปเลยนะครับ มันก็เหมือนทำให้ยื้อ iframe ได้นานขึ้นนิดนึงนั่นเอง ต่อไปนะครับผม skill Howling Fist นะครับผมก็เป็นการต่อยด้วยหมัดมังกรไม้ตายนะครับ เต็มทั้งหน้าจอแบบนี้นะครับผมความสามารถของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เรากด Howling Fist ออกไปเนี่ยตอนที่มังกรถูกปล่อยออกไปนะครับ มันจะมี iframe ตอนที่มังกรพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วนะครับ แบบนี้แต่ถ้าเกิดเรากดเฉยๆนะครับผมโดยที่เราไม่กดย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมังกรก็จะอยู่นานขึ้น แล้วก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับผม มารวม passive สำคัญกันนะครับ Shadow Heart ก็จะมี crit rate 20 crit damage 5%นะครับผม ต่อไปก็เป็น Knuckle Mastery นะครับ ก็เพิ่ม Mastery อีก 50%นะครับผม ต่อไปก็เป็น Precision Strike นะครับ เพิ่ม Attack 30 หน่วย crit rate 15% crit damage 10%และมี crit เสริมนะครับ crit เสริม 20%เนี่ย ก็คือจะเฉพาะกับบอสเท่านั้นนะครับ หมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง crit rate เต็ม 100%ก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ skill Gouki Mastery นะครับผม skill นี้ก็จะทำให้เราติด stun น้อยลงนะครับ และยังมี crit rate 60%สำหรับศัตรูที่ติดสถานะผิดปกตินะครับ แล้วก็มี crit damage อีก 15%ด้วยนะครับ เรียกว่าเราไม่ต้องทำ crit rate ตอนไปตีบอสกันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับ skill Offense Form นะครับผม skill นี้ก็จะเพิ่ม damage 25%นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วิเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับ ก็จะเป็น buff ให้เราก็ตีไปเลยนะครับว่าเป็น Passive บวก damage 25%ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นให้กับ skill Corkscrew Blow 100%นะครับ หรือก็คือเรียกว่า forward dash นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับสกิล Crossbone นะครับผมสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล buff นะครับทำให้เราได้ Attack บวก 15% นะครับเป็นระยะเวลา 3 นาที 3 นาทีก็จริงๆก็ให้ตัวของสัตว์เลี้ยงกด auto ก็ได้นะครับ ก็เป็น buff ถาวรนะครับผม แล้วก็มี Passive นะครับให้ Mastery 70% Final Damage 13%แล้วก็ต้านทานสถานะ 30 หน่วยนะครับผม เรียกว่าโดน stun แล้วหายไวนะครับผมเมื่อรวมกันกับของสกิล Goggy Mastery นั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับสกิล Typhoon Crush นะครับผมก็จะมี Ignore Deep นะครับเจาะเกราะ 40% Final Damage 10%แล้วก็มี Attack หน่วย 30 นะครับผม ต่อไปนะครับผม Hyper Passive Skill ที่เราควรจะอัพนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือ Double Down Extra Number นะครับ Double Down Extra Number เนี่ยก็คือจะได้ IED 20% นะครับหรือค่าเจาะเกราะนั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับผม ด้านล่างเนี่ยมันจะมีสกิลชื่อว่า Hook Bomber นะครับไอ้เจ้า Hook Bomber เนี่ยก็คือเป็น Hook Bomber หมดเลยนะครับผมทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างนะครับ มันก็เป็นสกิลเคลียร์มอนใช่ไหมครับ แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยคือมันก็ได้แค่เคลียร์มอนนะครับ ผมก็เลยไม่เอานะครับผม ในส่วนของ Hook Bomber คือไม่อัพเลยนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราใช้ Super Dash Jump เพื่อทำการเคลียร์มอนนะครับ เราก็เลยไปลงค่าเจาะเกราะดีกว่า เพราะว่าหลักๆเนี่ย damage ก็ควรจะไปลงกับการตีบอสซะส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนตีมอนเนี่ยถ้าอยากได้ damage เพิ่มเนี่ยก็น่าจะไปเล่นที่ตัวของ Union จะดีกว่านะครับ หรือไม่ก็ Hyper Stat นะครับผม ต่อไปนะครับสกิล Double Down Enchant นะครับผมก็จะทำให้โอกาสออก 4 5 6 เนี่ยเยอะขึ้นนะครับผม เราก็จะเน้นไปที่ตัวเลข 5 เลข 6 นะครับ เพราะว่าเลข 5 เป็น damage เปอร์เซ็นต์เลข 6 เป็น EXP เปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนเลข 4 เนี่ยมันเป็น crit rate แต่ว่าอาชีพนี้ถ้าตีบอสเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้ crit rate เลยนะครับ ก็คือเหมือนจะไม่ได้เอาเลย แล้วก็เลข 4 เนี่ยก็คือไปเล่นกับตัวของ Union ก็ได้ Inner Ability ก็ได้ หรือว่า Link Skill ก็ได้นะครับผม แต่สุดท้ายผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้ใช้ crit rate นะครับสำหรับอาชีพนี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าสุดท้ายตอนเราตีมอนเนี่ยมันก็ damage เยอะล้นอยู่แล้วนะครับ หลาย ๆ ตัวมอนหลาย ๆ ตัวในทั้งแบบตั้งแต่เลเวล1ถึง 250 เนี่ย เรียกว่าแทบจะ ไม่มีตัวไหนที่จะไม่สามารถ one shot ได้นะครับ แต่มันจะไปยากตอนที่เราขึ้น เลเวล260 ขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาแค่ตอนแรกเริ่มนะครับ ตอนที่เก็บ Authentic Symbol เพื่อตีมอนของฝั่งแกนดิสแต่ว่า ถ้าเป็น เลข 5 เลข 6 เนี่ยก็คือได้หมดเลยนะครับผม damage เปอร์เซ็นต์มันก็คิดรวมกับตัวของบอสได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็น Octopunch นะครับ ผมก็จะเอาหมดเลยนะครับ ทั้ง damage เปอร์เซ็นต์ทั้งบอส damage แล้วก็จำนวนฮิตนะครับผมจำนวนฮิตเนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก 9 กลายเป็น 10 ฮิตนะครับ ก็จะทำให้ Octopunch เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ก็คือเน้นไปเลยที่ตัว Octopunch ที่ผมไม่เอา Hook Bomber ก็เพราะว่าตัว Hook Bomber เนี่ยถ้าเกิดใช้คู่กันกับ Serpent Screw เนี่ยก็คือเรียกว่ามอนก็แทบจะ ตายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะรวม Passive สำคัญทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมี Mastery 120% นะครับผม Crit Rate 35 เปอร์ Crit Damage 30% นะครับ Damage 25%เจาะเกราะ 40 Final Damage 23 Boss Damage 20 Attack 15% แล้วก็ Union 80 หน่วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสกิลเสริมนะครับผม ต่อไปนะครับ หัวข้อการฟาร์มมอนนะครับผม หลักๆเนี่ยเราก็จะใช้ Super Dash Jump นะครับ คู่กับ Serpent Screw นะครับในการเคลียร์มอนนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่า damage ไม่ถึงนะครับ บางครั้งเนี่ยตัวของ Serpent Screw เนี่ยก็อาจจะหมดไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอมอนที่หนามากๆ แล้วเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย อย่างเช่นตอนเราเข้า Arcane River ใหม่ๆนะครับ เราอาจจะเจอปัญหาที่ว่า Serpent Screw เนี่ยอาจจะหายไปก่อนนะครับ แล้วก็ติด cooldown เพราะว่าไม่สามารถตีให้ตายได้ภายใน hit 2 hit นะครับผม ของ Serpent Screw เอง ตรงนี้ก็อาจจะต้องกระโดด Flash Jump แล้วก็ Hook Bomber ไปนะครับ ตามปกติ แต่ว่ามันก็มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวของอาชีพ Viper เนี่ย หรือว่า Buccaneer นะครับ คือค่อนข้างที่จะ damage น้อยนะครับ เวลาที่ตีมอนปกติทั่วๆไป เพราะว่า damage เสริมเนี่ย ก็คือจะมีตอนที่ Serpent Assault หรือว่าตัวของ Sea Serpent เนี่ยออกมาทำงานนะครับ มันก็เลยเหมือนกับถ้าเราต่อยสดๆด้วย Hook Bomber เนี่ย มันก็ค่อนข้างเบานะครับผม ไม่งั้นก็คือต้องทำของอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้ Super Dash Jump ชน แล้วก็มอนตายไปเลยนะครับผม ก็ปัญหาของ Viper ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสามารถทำให้ Serpent Screw เนี่ยชนมอนฮิตเดียวตายได้นะครับ แล้วก็ Super Dash Jump เรื่อยๆเลยนะครับผม ก็จะเคลียร์มอนเรียกว่าหมด map เกือบตลอดเวลาแน่นอนนะครับ แต่อาจจะเมื่อยมือหน่อยนะครับผม แล้วก็มีตัวของ Furious Charge นะครับ ที่เป็น Forward Dash ของคลาส5ช่วยเสริมอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าแทบจะทำให้ Mobility การเคลียร์มอนเนี่ยแทบจะไร้ที่ติเลยนะครับผม บวกกับมี Nautilus Strike ด้วยนะครับ แล้วก็มี Reset Cooldown ของ Nautilus Strike ด้วยนะครับทำให้เวลารอมอนเกิด ถ้าเกิดแผนที่แคบๆเนี่ยก็ง่ายนะครับผม ต่อไปนะครับหัวข้อการตีบอสนะครับผม status ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ link skill ก็ไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะครับผม ส่วนตัวของ Hyper Stack ก็เป็นแค่สายตีมอนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยตอนที่เราเข้าห้องบอสไปนะครับ จริงๆเราควรจะเริ่มเปิดสกิล buff เลยนะครับ พวก Epic Adventure Stimulate นะครับ แล้วก็ Lightning Off นะครับผมเพื่อให้ damage เปอร์เซ็นต์เนี่ยเร่งขึ้นมาสูงสุดนะครับ เราก็อาจจะกด Nautilus Strike แล้วก็ Reset Cooldown ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสกิลนี้ cooldown นาน จากนั้นเราก็กดใช้ Howling Fest นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ปล่อย Howling Fest ออกไปก่อนนะครับ เพื่อเอา iframe เพื่อให้รอดนะครับ ไม่ให้ตายนั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยก็จ่ายด้วย Lightning Orb ไปเลยนะครับ ให้หมดไปเลยก็จะครบไปแล้ว1 burst นะครับผม ก็เป็นการจ่าย burst ทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อยด้วย Octopunch อย่างเดียวนะครับผม เป็นการทำ damage เราจะไม่ใช้ตัวของ Hook Bomber เลยนะครับ เพราะว่า Hook Bomber เนี่ยเป็น skill เคลียร์มอนนะครับ เท่านั้นเอง หลักๆเราก็จะใช้ Octopunch อย่างเดียวนะครับผม ส่วน บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าเรามี Defense Form นะครับ ติดอยู่ เราก็ไม่ต้องกลัวที่ จะโดน skill One Shot ตายนะครับผม เพราะว่า Defense Form เนี่ยมันช่วยลด damage 25% ที่เป็น damage HP เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ก็คือไม่ตายนะครับผม แล้วมี Furious Charge นะครับ ที่อาจจะกดใช้บ้างเป็นบางครั้งนะครับผม ถ้าเกิด มีจังหวะว่างนะครับ ก็สามารถใช้ Furious Charge เนี่ยต่อยออกไปก่อน แล้วก็ Octopunch รอ delay สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อย Furious Charge แล้วก็ต่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นก็วน combo แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คอยรักษาระยะคอยหลบ skill บอสไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วน combo skill burst ประมาณนี้นะครับผม จนบอสตายนั่นเองนะครับผม สรุปเกี่ยวกับอาชีพ Viper หรือว่า Buccaneer เลยนะครับผม Mobility เนี่ยคือดีมากนะครับ มี skill เอาตัวรอดอย่าง Defense Form ด้วยนะครับทำให้ตายยากมากๆ และยังมีการ Mobbing กับ Boss Mu เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ มี iframe แต่ cooldown นานนะครับ เพราะว่าตัวของ Howling Fest ก็ 3 นาที ตัวของ Lightning Orb ก็นาทีครึ่งนะครับผม ส่วน Binding Skill ประจำอาชีพเนี่ยไม่มีนะครับ ก็ต้องไปกดใช้ของตัว V-Matrix เอา แต่ว่าพอมี Attack Infusion อยู่ในอาชีพของตัวเองนะครับ ตัวของ Attack Infusion ของ V-Matrix เนี่ยก็เลยไม่ต้องใช้นะครับ เลยใส่เป็น Binding Skill เข้าไปแทนก็ได้นะครับ เท่ากับว่าเหมือนประหยัดไปได้ 1 ช่อง แต่ก็เหมือน เอามาทดแทนช่องที่ประหยัดได้ไปนั่นเองนะครับผม ส่วน Reset Cooldown นะครับ ก็กดให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะเป็น อาชีพที่ combo กับอาชีพที่ต้องใช้ skill combo เยอะๆนะครับผมที่มี cooldown เยอะๆด้วย สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ